สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับ 16 นาฬิกาตรงเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิมาพ้อกันอยู่ตรงนี้ฝากกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนในกันแล้วกันนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหอยแครงครับพี่น้องตำซั่วหอยแครงนะครับสายตำสายแซ่บหอยแครง1กิโลนะครับซื้อมาจากแมคโครโชคดีเขาแกะให้เรียบร้อยครับ ถามว่าหยาบคักบ่ก็พอกินนะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นฝากแหน่ก็แล้วกันครับขนมจีนสีสยามกับปลาร้าเทพธิดาครับมื้อนี้ใส่ฝาแดงนะครับพี่น้องแซ่บนัวโดนใจแน่นอนขอบคุณหลายๆขอบคุณยอดสั่งซื้อนะครับผักเฮาก็มี ผักพายนะครับมีขิงนะครับพี่น้องมีผักกาดขาวมีสลัดนะครับมาบัดทีนี้พี่น้อง บ่หลายปานใดนะครับ ไปตรวจสุขภาพมานี่เส้น แซ่บเหนียวนุ่มครับ ใส่น้อยๆหนึ่งเด้คือทรงสิหลายแท้เนาะ ไปตรวจสุขภาพมา พี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ที่เป็นห่วงนะครับปกติทุกอย่าง นะครับพี่น้อง คอเลสเตอรอล บ่สูง นะครับ เลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างนะครับ ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรครับ หลายคนสงสัยพี่น้องทางแฟนเพจว่าผมคือได้มาโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรอันบ้านอยู่ไสว่าซั่นว่าบ้านผมอยู่หนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ ตรวจอยู่14รายการครับ ใครอยู่ปกติยังวะ หอยแครง โดนๆจังเห็นเทื่อหนึ่งได้นี่พี่น้อง อันเขาแกะไว้ให้แล้ว บ่ได้มี ตลอดนะครับผม บ่ได้มีตลอด
บ่ล่ะจักไปเที่ยวไสกูก็บ่เห็นยังวะ เออ เพิ่นหมดเฮียนเลยตัวบ่เห็น มีจัก บ่แม่นไปวัด
บ่แม่นเพิ่นไปวัดนั่นบ่
ไปวัดโอ้เอารถคันนี้ของน้องเองไป ย่านแม่นอยู่ เออเป็นแม่นไปวัดแล้วล่ะ ของพระของ
อื้อหือ
เอาว่าท่านมาเลย
กัดขิง เพิ่มความเผ็ด
ไปถามเออไปถามเบิ่ง เอาเงี้ยมีสู
โอ้ กัดขิงเข้าไปคือสิเผ็ดคือแท้พี่น้อง
แม่เขาไปวัดหรือว่าเช้า เออแม่นอยู่บ่ มื้อเช้ามันก็แจงตรวจอยู่นี่ เพิ่นแจงอีหยัง ตื่นขึ้นมันมาแล้วเหรออีแจง ขึ้นหมูแม่มาส่งเลย แม่กินก็มีแต่อยู่หม้อน่ะล่ะแต่ว่าลวก
อันใดมีประโยชน์
อยู่ใน
ก็สรรหามากินครับ
ตับเพิ่งอีหยังหลายโพด กินเอาโลดถ้าเขาก็ไปเจอแล้วอยู่หั่น ตายผมก็ถามหมู มาจากแพนด้าไปใช้กินน้ำมันบ่กินอยู่นี่ ถ้ากันนอนเฝ้าเผยอยู่นี่ มันเล่นโตอยู่นี่ เอาบ่มาโดดจักโต แล้วนอนเฝ้าของไผของมัน แพนด้าก็เป็นจั่งใดบ่ฮู้แพนด้าบ่เคย มีเขาจั่งใดบ่ตีซึ่ง
อืม สุดยอดครับ อยู่ข้างใต้ก็มี คันพ้อสดสดจั่งเป็นตาซื้อมาครับ จั่งเป็นตาซื้อ แล้วก็มาเฮ็ดเอา
เอามาไปล่ะ เออพระเสียเนี่ยมาไว้ที่ไหน
เพราะว่า คันเราเอามาแบบสดสดหน่วยใหญ่ใหญ่มา ลวกพอมันหวานหวานนี่ แต่ว่าอันนี้มันสุกเลยครับ
ไปเช้า แต่6 โมงเช้าก็คือ ก็ที่ขัน เขามากแล้วแรกป้าย เขาถึงเมื่อบ้านมื้ออื่นที่นั่งอยู่
แซ่บนัวดีครับ ขาดบ่ได้ขนมเส้น <laughs> มื้อนี้บรรยากาศดีดีครับ บ่แดดเที่ย มื้อนี้ พออยู่ อยู่บ้านก็เงียบคักเงียบแน่ สุดยอด
กินไปยังล่ะ กินว่าบ่ต้องย้านมัน
ตำแบบบ่เผ็ดครับ
ของมึงหั่นล่ะของไผของมันอยู่แล้ว
ตำเผ็ดดู๋หลายก็ บ่แซ่บ
กินนั่นกิน
บ่แม่นบ่แซ่บ บ่ดีต่อท้อง แต่ว่าผมบ่เคยเป็นหยังจักเที่ยพี่น้องเนี่ย อันเฮ็ดคลิปกินตำกินหยังเนี่ย บ่มีว่าแสบท้อง บ่มีว่าท้องเสีย ไคอยู่ยังว่าครับ แต่ว่าคันกินอั่นตำพวกของสดนี่มันเป็นตากินเผ็ดอยู่
มาเห็นก็สั่งผมไว้ซ้ำ พุทธาเขาสั่งผมจ้อยผมกินจ้อย
แต่หอยแครง
ข้าวเหนียวแม่ ผมไม่ยังข้าวเหนียว ผมแล้วมันจะกินได้กันบอก ไข่ลงหันเอาเชี่ยถิ่มผมระบาด บักอันนี้แม่ นี่แม่ ปลูกงามๆแม่ กูบ่หมดเขามีกับบ่ยอม ขามีบ่เอา บ่เสีย
มื้อวานนี้ ถ่ายไปได้จักหน่อยแบตเบิดครับ <laughs> ตัดเอง ไคอยู่ กำลังสิจบคลิปพอดีครับ กำลังสิปิดคลิปพอดี แบตเบิด <laughs> ไคอยู่มีสองก้อนครับ หลายแฮง โลหนึ่งเนาะ โลหนึ่งแต่เนื้อเด้ครับ บ่ได้รวมเปลือก กับผักปลาร้าก็แซ่บ ขอบคุณพี่น้องนะครับผม ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เรื่องขนมจีนปลาร้านะครับ ก็ทักไปคุยกันได้ บ่สั่งบ่เป็นหยังนะครับผม เข้าไปทักไปถามราคากันได้นะครับพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ